สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมในช่องสวนตาแป้งทุเรียนนนท์นะครับ วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับ มาอยู่บนยอดทุเรียนนะครับ เพราะว่า วันนี้ผมจะมาตอนกิ่งทุเรียนนะครับ ก็เลยถือโอกาสเนี้ยถ่ายวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าผมมีวิธีการเลือกกิ่งที่จะตอนยังไงนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ได้นำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้กันนะครับผมเดี๋ยวมาดูบรรยากาศโดยรอบบนต้นทุเรียนนี่ก่อนนะครับ นี่นะฮะ ในเรื่องของแสงอาจจะไม่ชัด สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า วันนี้ฟ้าปิดนะครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าไม่มีแดดเลยนะครับผม นี่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะหามุมที่ไม่ย้อนแสงนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ ให้เห็นก่อนว่าจากโคนต้นนะครับ ขึ้นมาตอนนี้อยู่บนยอดต้นทุเรียนนะครับผม แดดเริ่มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวหามุมก่อนนะครับ ที่จะไม่ย้อนแสง โอเคครับ อ่า อันนี้คือ เห็นไหมครับ นี่คือกิ่งที่ ผมคว้านไว้นะครับ เตรียมจะตอนนะครับผม เพราะว่าอันนี้กระรอกมันมาแทะนะครับ มันเป็นแผลกิ่งนี้ดูแล้วถ้าอยู่กับต้นแม่นี่ไม่มีอนาคตแน่นอนนะครับ ก็เลย เราต้องการจะเอากิ่งนี้ออกนะครับ เลี้ยงกิ่งนี้เป็นกิ่งหลักไว้นะครับ เราจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งหลักนะครับ แล้วก็ เอากิ่งนี้ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นกิ่งเนี้ย ผมก็เลยจะเอาออกนะครับ ก็เลย ตอนยอดสองกิ่งนี้นะครับ พอถัดลงมานะครับ นี่เห็นไหมครับ ทรงกิ่งนี้นะครับ ก็เลยจะเอาอันนี้ออกนะครับ ก็เลยคว้านอันนี้ไว้เตรียมที่จะตอนนะครับ อันนี้จะเป็นแผลที่ กระรอกมันมาแทะนะครับ ผมก็เลยคว้านออกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแผลที่กระรอกมากัดเนี่ย มันมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ย อันนี้เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยกระรอกมันจะมาแทะ จนเปลือกมันเสียหายอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยงไว้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เลยต้องคว้านคว้านออกนะครับ เดี๋ยวพอ เยื่อเขาเดินมาเต็มมันก็จะเป็นเป็นลักษณะนี้นะครับผม เนี่ยอ่ะนี่ก็เป็นอีกกิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง เนี่ยกระรอกมันมาแทะเห็นไหมครับ พอแทะเนี่ยผิวบริเวณนี้มันเสียหายนะครับ เวลาฝนตกมาเนี่ยมันจะฉ่ำ มันจะฉ่ำน้ำนะครับ มันจะพานให้บริเวณแผลข้างๆเนี่ย มันเน่าลุกลามไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องคว้านเปิดปากแผลไว้นะครับ เนี่ยคว้านเนี่ยคว้านลักษณะนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้คือกิ่งที่ที่กระรอกมันมาแทะนะครับ เนี่ยคว้านเปิดไว้ลักษณะเนี้ครับ แล้วเดี๋ยว แผลเขาจะเริ่มแห้งนะครับ แล้วก็เนื้อเยื่อเดินมาเต็มเองนะครับผม อ่า เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทำการคว้านกิ่งให้ดูละกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือกิ่ง กิ่งแขนหลักนะครับ ที่ยื่นทอดยาวออกไปนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น กิ่งข้างที่ออกมานะครับ แล้วมันชี้ลงด้านล่างนะครับ เรา จะต้องตัดออกอยู่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะคว้านให้ดูนะครับ มือเดียวนะครับ อีกมือนึงถือกล้องอยู่นะครับ อาจจะไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ก็ระยะห่างระหว่าง ข้อนะครับ ระยะห่างระหว่างรอยคว้านนะครับ ก็เนี่ย ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ลอกออกนะครับ เนี่ย ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยได้แล้วครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับการคว้านกิ่งเพื่อที่จะทำการตอนกิ่งนะครับผม ทีนี้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการเลือกกิ่งที่จะตอนเนี่ย คือเราควรจะเลือกกิ่งที่ มันมียอดอ่อนอยู่นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆหน่อยก็ได้นะครับ กิ่งที่คว้านไว้แล้วนะครับ เนี่ย ลักษณะนี้นะครับ นี่คือกิ่งที่ คว้านไว้แล้วเห็นไหมครับ สังเกตเห็นได้ว่า ยอดเขานะครับ ยอดกิ่งเนี่ยมันก็จะมี ลักษณะการแตกใบอ่อนนะครับ เพราะว่า ช่วงระยะเวลาที่กิ่งเขาจะออกรากเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับ ใบแก่พวกนี้ มันจะได้อายุร่วงของเขาไปนะครับ เพราะฉะนั้นยอดที่กำลังผลิบานออกมาใหม่เนี่ยนะครับ อ่า มันจะเป็นใบเพสลาดหรือว่าใบแก่นะครับผม อันนี้คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการเลือกกิ่งตอนนะครับ คุณควรจะเลือกกิ่งที่ มันเป็นลักษณะยอดอ่อนแบบนี้นะครับ โอเคครับ ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ ในวิดีโอนี้นะครับ อาจจะ ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยู่บนยอดกิ่งไม้นะครับ ในเรื่องของกล้องก็ขออนุญาตถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับ เพราะว่ามันสะดวกในการหยิบจับมือถือนะครับ เดี๋ยวมันจะตกน้ำ นะครับผม แล้วก็อันนี้คือเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ในการเลือกกิ่งตอนของผมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้กันได้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ อยากจะตอนกิ่งทุเรียน เอาไว้ปลูกเองภายในสวนของท่านนะครับผม ก็ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ